สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ EP นี้แอดมินก็มีข่าวสารมาอัปเดตให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้ติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ
ในที่สุดนะครับค่ำคืนนี้ก็มาถึงนะครับค่ำคืนที่แมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับได้ล่ำลากันอย่างเป็นทางการ แม้จะยังเหลืออีกหนึ่งนัดในพรีเมียร์ลีกที่เควินเดอบรอยน์ยังจะได้ลงนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นค่ำคืนที่ต้องจดจำอีกหนึ่งค่ำคืนเลยนะครับ มีบรรยากาศซึ้งๆนะครับ มีบรรยากาศดีๆนะครับ ซึ่งแอดมินก็ได้ดูผ่าน YouTube นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เอาใจเข้าไปอยู่ ในสนามด้วยนะครับ ใช้หัวใจใช้ความรู้สึกรับเอาอารมณ์ ภายในสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศของ ผู้เล่นเองนะครับ หรืออารมณ์ของทางด้านเควินเดอบรอยน์นะครับ คือทุกๆอย่างเนี่ยมันถ่ายทอดออกมา แล้วมันทำให้รู้สึกว่า เรารู้สึกว่าตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผู้ชายคนนี้เนี่ยได้มอบอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับแมนซิตี้มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับหรือว่าแชมป์อื่น ๆ อีกมากมายนะครับ ก็เดี๋ยวมาไล่ประวัตินะครับว่า ตลอดระยะเวลาที่เควินเดอบรอยน์ได้อยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาเนี่ยเขาคว้าแชมป์อะไรกับแมนซิตี้บ้าง นะครับ นี่นะครับก็ ส่วนตัวแอดมินนะครับ ถ้าเกิดว่าฝากถึงเควินเดอบรอยน์ได้นะครับ ก็ อยากจะฝากว่าขอให้คุณโชคดี ขอขอบคุณทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณได้มอบให้กับเรา ตั้งแต่เขาย้ายมาอยู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่เขาย้ายมาจากวอล์ฟสบวร์ก และต้องขอบคุณเปเยนะครับที่ดึงชายคนนี้เข้ามาสู่เอติฮัดสเตเดียมเข้ามาสู่แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำให้เป็นอีกหนึ่งบุคคลที่เรียกได้ว่าเป็นตำนานของแมนซิตี้อีกหนึ่งคน ขอบคุณมากขอบคุณทุกสิ่งขอบคุณทุกๆอย่างนะครับ คือเมื่อคืนนี้แอดมินก็รู้สึกว่า มันอบอุ่นนะ มันมีความคิดถึง มันมีความอบอุ่น มันมีความรู้สึกที่ว่าไม่อยากให้ชายคนนี้จากไปนะครับ แต่ว่าเวลานะครับคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันก็ผ่านไปไม่เคยหยุดอยู่แล้วนะครับ ทุกๆสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น ดีใจเสียใจสมปรารถนาไม่สมปรารถนา หรือบรรยากาศอะไรดีๆหลาย ๆ อย่าง มันก็เคยผ่านมาแล้วนะครับ สำหรับเกียรติประวัติของเควินเดอบรอยน์นะครับเควินเดอบรอยน์นะครับได้อยู่กับแมนซิตี้มาตลอดระยะเวลา 10 ปี
เควิน เดอบรอยน์ชื่อนี้ลงเล่นให้กับเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปทั้งหมด 421 นัด ทำได้ 108 ประตู 177 แอสซิสต์ ประสบความสำเร็จอย่างมากกับสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้และนี่คือเกียรติประวัติของเขา
เควิน เดอบรอยน์นะครับได้แชมป์พรีเมียร์ลีก 6 สมัยนะครับแชมป์คาราบาวคัพ 5 สมัย แชมป์ FA คัพ 2 สมัย แชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ 3 สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 1 สมัย แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพ 1 สมัย และแชมป์สโมสรโลก 1 สมัยนะครับ ส่วนรางวัลส่วนตัวของเจ้าตัวนะครับเป็นหนึ่งในทีมยอดเยี่ยมแห่งปี FIFA Pro World 5 สมัยนะครับ ทีมยอดเยี่ยมแห่งฤดูกาล PFA 5 สมัย ทีมยอดเยี่ยมแห่งปียูฟ่า 3 สมัย เพลย์เมเกอร์ยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก 3 สมัย นักเตะยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีก 2 สมัย และนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปี PFA 2 สมัย นี่นะครับ เรียกได้ว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จต่างๆ นานานะครับ รางวัลส่วนตัวนะครับเขาชายคนนี้ก็กวาดมาเกือบหมดแล้วนะครับในพรีเมียร์ลีก แต่ว่าเหลืออย่างเดียวก็คือบัลลงดอร์นะครับ เสียดายที่เควิน เดอบรอยน์นะครับมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างบ่อยนิดนึงนะครับในช่วงหลังมานะครับ ก็เลยมีชื่อติดในผู้ที่ลุ้นที่จะคว้ารางวัลบัลลงดอร์นะครับ แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับก็ไม่ได้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลความภาคภูมิใจของนักเตะทั่วโลกที่อยากจะได้มานะครับ นี่แหละครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับเควิน เดอบรอยน์นะครับขอบคุณสำหรับทุกๆสิ่งทุกอย่างนะครับที่เควิน เดอบรอยน์ได้มอบให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอดมานะครับ นี่นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็มาพูดถึงเควิน เดอบรอยน์ในส่วนนี้นะครับ ก็ขอฝากถึงพี่น้องชาวเรือใบด้วยนะครับ อย่าลืมส่งกำลังใจเชียร์นะครับใน IG ส่วนตัวของเควิน เดอบรอยน์นะครับเข้าไปอวยพรให้แกหน่อยก็ได้นะครับ ส่วนตัวแอดมินก็ได้ไปคอมเมนต์อวยพรให้ทางด้านเควิน เดอบรอยน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะครับเอาละครับสำหรับใน EP นี้นะครับก็ได้มาพูดความรู้สึกและก็ความสำเร็จของเควิน เดอบรอยน์ให้กับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าได้รับชมรับฟังกันแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์พูดคุยกันมาหน่อยนะครับ ใน EP นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ